สวัสดีครับ ผมเล็กนะครับ อันนี้
ผมสามารถ มาด
มาจากขอนแก่นครับ ขอนแก่นส่งประกวด ดีใจร้ายที่ได้มางานนี่
สองหนัง
ฮะ
สองหนังมีสองคนขอนแก่น
ผู้เฒ่าขอนแก่น หัวแต่หัดปั่นจักรยานก็เลยสิมาหัดปั่นจักรยานงานนี่แหละ
<laughs>
กะว่า สิปั่นให้จบ เกิน8 มื้อก็สิเอา
เกิน8ก็ได้ แต่จะไม่เกิน10หรอก
10 มื้อก็สิปั่นให้จบ <laughs> ขอบคุณทีมงานนะครับ ที่จัดงานนี้
ทำให้เรามี
ผมดีใจหลายเพราะผมเป็นคนอีสาน
ขอนแก่นเหมือนกัน
ได้มาปั่นงานนี่รอบอีสานนี่ ม่วนคักๆแล้วบัดนี้
ผู้จัดก็อีสาน
คนจัดกับอีสาน
เราอีสานไม่ organizer
<laughs>
<laughs> สุรินทร์ใช่ไหมสุรินทร์สุรินทร์
ครับขอบคุณทีมงานครับ สวัสดีครับ
ครับ